อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาพา เอ้ยต้องวันนี้ผมจะมาโปรโมทสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรานะครับ นั่นก็คือ snowmanshop นั่นเองนะครับ ก็ อ่า ถามว่าทำไมเปลี่ยนนะครับ ก็เนื่องจาก บี เค เอส นะครับ ไม่รับผมแล้วนะครับ ก็อย่ารู้เลยดีกว่าว่าทำไมนะ อ่ะ ก็ตอนนี้มีผู้ สนับสนุนใหม่แล้วจงเปลี่ยนความทรงจำกันซะนะก็ร้านนี้นะครับ ก็ราคาเย็นๆสบายๆ เพราะว่ามันชื่อ Snowman Game Shop เอ้ย Snowman Shop เดโอ้ยทำไมต้องพูดคำว่า Game Shop ด้วย อ่ะแค่ก็เกมก็ราคาถูกนะครับ นี่ วาวอฮัมเมอร์ วอฮัมเมอร์โอ้ย จะกระดกลิ้นทำเชี่ยอะไรเนี่ย โอเคนะครับว่าก็เกม Warhammer หรือ Hammer ก็ช่างมันนะก็แปดสิบโอนแปดสิบทรูนะครับ อ่า อ่า ก็ก็ราคาถูกนะครับ How to Survivor How to Survivor เก้าสิบ True นั่นเองนะครับ แกมไป จี ที เอ San นะครับ ก็ สองร้อย True Counter เกม Counter Strike สองร้อยสี่สิบ True อ่ะก็ราคาถูกกันจริงๆนะครับ เกมนี้ร้านนี้ดีว่า โอ้ย ช่วงนี้ ไป ช่วงนี้ก็เรียนบ่อยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาอัพคลิป สักเท่าไหร่ก็ ไม่เป็นไรหรอกว่าบางทีคุณก็เกลียดผมอะนะ ก็เห็นด่ากูกันทุกคลิปเลย อ่ะไม่รู้เป็นอะไรชอบด่ากันเนี่ย อ่า ก็ช่างมันคนละเรื่องกันเลยนะแค่ อ่า อืม ก็ดีนะครับ ร้านนี้นะครับ ก็ ส่งเสริมความเป็นคุณในการเล่นเกมนะครับ อ่า ก็แค่นี้แหละครับ อ่า ก็แค่นี้แหละครับ ผมแค่มาพาไปดูร้านขายเกมที่ดีๆกันสักหน่อยนะครับ อ่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ ขอให้ซื้อเกมอย่างสนุกนะครับ อ่า ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ